บ้านชายนันท์สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวเรื่องประตูนะครับผมตัวนี้จะเป็นประตูลูกฟักบานทึบปีกนกนะครับผมตัวนี้จะเป็นไม้สยา เหนียวแน่นทนทานนะครับผมคุณลูกค้ามาดูเข้ามาดูใกล้ๆเลยครับ ครับ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าลงและเข้าไปสีจะสวยนะครับผมคุณลูกค้าเดี๋ยวมาดูขนาดมันจะมีขนาด แปดสิบคูณสองร้อย แล้วก็ แปดสิบคูณหนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับเดี๋ยวคุณลูกค้ามาชมราคากันเลยนะครับผม ตัวนี้ประตูลูกฟัก แปดสิบคูณสองร้อย นะครับไม้สยาราคาเดิมอยู่กันที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับบ้านชายนันท์ของเราก็นำมาลดราคาให้คุณลูกค้าพึงพอใจนะครับเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผม แปดสิบคูณสองร้อย ต่อมาก็จะ แปดสิบคูณหนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับราคาเดิมอยู่กันที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับบ้านชายนันท์ของเราก็นำมาลดราคาให้คุณลูกค้าพึงพอใจเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผม บ้านชายนันท์พบหลากหลายใกล้บ้านคุณขอบคุณครับ